เอามันเลย
เมื่อเจอชุดของ
โรตี ใส่ไข่แผ่นหนึ่ง
<laughs> ข้า และนี่ก็คือ หน้าไม้ ห่วยห่วยสักอันที่ต้องควรเก็บไว้ <laughs> จุดนี้นะฮะหอคอยกำแพงปราสาทนะฮะนี่ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เดินมาทางนี้นะ เราจะเห็นว่ามีหลังคาหน้าโดดอยู่นะฮะ <laughs> ถามว่าหน้าโดดไหมไม่เลยฮะเราจะต้องกระโดดตรงนี้ฮะแล้วก็ไปขึ้นตรงสิ่งพังตรงนู้นนะฮะ แล้วก็วิ่งไปเลยครับฟูถามจริง บอกเลยเสียวทรูดนะฮะ มาทางนี้นะครับ กระโดดขึ้นมาทางนี้แล้วก็ตกหันจิก เอาใหม่นะฮะเสียวอยู่แล้ว ขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมาตรงนี้นะฮะแล้วก็เดินอ้อมมานะ มาทางนี้นะฮะแล้วก็มาลงตรงนี้นะครับ ลงตรงนี้ปุ๊บ เราจะ ลงมาตรงนี้อีกทีหนึ่งนะฮะจะสังเกตว่ามีโคตรอัศวินนะฮะ น่ากลัวอยู่นะครับ เลเวลแรกๆแม่งโคตรอันตรายฮะสำหรับตัวนี้ ดังนั้นเราจะเดินไป แบบนี้นะฮะแล้วก็มาที่นี่นะครับ เราจะมีทางขวาอยู่ตัวหนึ่งนะเราก็จัดการตบมันโอ้กูตบโดนตบแทน โดนตบแทน กลิ้งหนึ่งทีแล้วก็ตบมาอีกทีตบมันนะฮะ ตบมันเสร็จมาทางนี้นะครับ ทางนี้จะมีอะไรไม่รู้ขวางอยู่นะฮะ เราจะไม่ลงทางนี้นะครับเราจะต้องกระโดดไปตรงนู้น ถ้าลงทางนี้เราจะเจอกับมหาเหือกค้ำแหก <laughs> อะไรวะอะไรของมึง ลงมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ เตรียมตัวลงไปนะฮะ แต่ว่าเราจะไม่อยากเจอกับพวกมันเราจะมาทางนี้นะครับ คือกระโดดขึ้นไป กระโดดไม่ได้ กระโดดขึ้นไปนี่เห็นไหมกระโดดขึ้นมากระโดดขึ้นมา กระโดดไปกระโดดไป กระโดดมากระโดดมาแล้วก็ลงไปตรงนี้เลยฮะ ตรงนี้ก็จะมีเจ้าตัวยิงธนูอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ถามหน่อย เฝ้า ตบ ผมก็จะมีคนมายิงมาอีกค่อยจริงๆก็ ระวังหน่อยฮะตรงนี้ เราก็มาตรงนี้นะฮะ เดินมาบริเวณนี้ ตบบักนี่กันนะฮะ ตบแล้วก็กลิ้งหลบทันใด บักนี่แล้วตัวดี ตบมันเลยฮะ ข้างโน้นมันก็ปาหินนะฮะปาขี้ครับเรียบร้อยนะฮะเรามาถึงจุดนี้สงสัยผมจะต้องฆ่ามันเพื่อให้ได้เพื่อนๆได้เห็นแมปนะฮะเดี๋ยวขอหลบก่อน แล้วก็เปลี่ยนอาวุธกันฮะอาวุธนี้มันเถือกท้องแท้จังเลย เอาอะไรไปยิงมันดี บั้นท้ายทองพิฆาตไม่น่าจะใช่อันนี้ดีกว่านะฮะไกลสุดในบรรดาของเราแล้ว นาย ไอ้คนเลวเอาไปเลย นี่ สเก็ตขี้อมตะ แป๊ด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 เป็นไงเรียบร้อยนะฮะเราสามารถเปิดแผนที่เพื่อนได้ เรียบร้อยเราก็เก็บเลยฮะนี่คือ ARBALEST นะครับนี่ ตรงนี้จุดนี้นะฮะนี่จากตรงนี้นะฮะแล้วก็ข้ามมาตรงจุดนี้ เราจะมาดู ARBALEST กันนะครับ ว่ามันเจ๋งแค่ไหน นี่ฮะ นี่คือ หน้าไม้ที่มีน้ำหนักมากที่สุดนะครับแล้วก็มีพลังโจมตีกายภาพนะฮะที่สูงที่สุดเลยครับต้องการความแข็งแกร่งถึง18เลยนะครับ หน้าไม้ขนาดใหญ่ทำจากไม้หลายชนิดหนึ่งในอาวุธใหญ่ที่สุดสำหรับใช้ลูกดอกนะฮะขอบยืดหยุ่นนะฮะอ่อนช้อยดีกว่าโลหะลูกดอกที่ปล่อยออกมาแทงทะลุได้แม้กระทั่งหมวกเกราะเหล็กเลยเหรอทักษะต่อสู้คือเตะนะฮะ นี่ บ๊อบ ถามจริงเตะ ใส่ลูกดอก ดูซิมีลูกดอกกี่ลูกเนี่ย ลูกดอกโอ้โหมันเป็นลูกดอกใหญ่นะฮะ ใส่ลูกดอกใหญ่นะครับ เอาละ ก็ เป็นยังไงบ้างสำหรับคลิปนี้นี่คือสิ่งที่เพื่อนๆอาจจะลืมก็ได้ เดี๋ยวไปดูตรงนี้สิฮะเดี๋ยวดูสักนิดนึง ระยะยิง42เลยนะครับสูงมากๆแต่นี้ยิง47 สูงกว่าอีกว่า